โอ้ยแพ้แล้ววะเนี่ยด่านสองทำไมมันยากจังวะเนี่ย
แต่ทนไม่ยอมไม่ไหวแล้วนะท่านแต่เล่นเกมหมาโกโก้อยู่นั่นแหละ
ทำไมตาถึงเป็นผู้หญิงที่งี่เง่าเอาแต่ใจแบบนี้ฮะ
วันๆเล่นแต่เกมเนี่ยไม่มีเวลาให้ตาเลย
ผู้หญิงอะไรวะจู้จี้ขี้บ่นว่ะ
ไม่มีเวลาให้ตาน่ะไม่เป็นไรแต่ไม่มีเวลาให้ลูกเนี่ยตาไม่โอเค
ฮะลูกนั่นเหรอ
ใช่ตากำลังท้องแต่ตาตัดสินใจแล้วตาจะไม่เก็บไว้ไม่งั้นเราเลิกกัน
ไม่นะตาไม่นะตาอย่าไป ไม่นะ
คุณลุงขาช่วยเปิดน้ำให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูเปิดไม่ออก
อ๋อได้สิลูกหนูมาทำอะไรที่นี่คนเดียวเหรอลูก
หนูวิ่งตามหาหมาโกโก้ค่ะไม่รู้ว่าวิ่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ้าวหมาของหนูชื่อโกโก้เหรอเหมือนชื่อเกมหมาโกโก้ที่ลุงชอบเล่นเลย
คุณลุงชอบเล่นเกมหมาโกโก้เหมือนกันเหรอคะด่านสองยากมากเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักที
อ่ะหนูดูนี่
โอ้โห คุณลุงโคตรสุดยอดเลยผ่านด่านสองได้แล้ว
ไปเต้ยทำไมหนูวิ่งมาไกลเลยลูกแม่เป็นห่วง
กำลังสนุกเลย ไปดูคลิปฉบับเต็ม กดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ